ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอีกครั้งหลังข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดชี้ว่ามีโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ สาม นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน สิบห้า ปีแห่งการเป็นผู้นำ สิบห้า ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างชัดเจนเมื่อวานนี้นะครับหลังข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดเนี่ยยังคงสนับสนุนโอกาสที่เฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ซึ่งความน่าจะเป็นของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยพุ่งขึ้นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ หลังเจ้าที่เฟดหลายคนเนี่ยส่งสัญญาณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น โดยตัวเลข พี พี ไอ เดือนกันยายนนั้นเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปีนะครับตรงตามคาดเลยขณะที่พอ พี พี ไอ ลดลงสู่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ประเมินไว้เล็กน้อย แสดงว่าภาวะเงินเฟ้อด้านต้นทุนเนี่ยยังไม่กดดันมากนัก
อืม ส่วนด้าน เอ่อ ของผู้บริโภคนะครับยอดค้าปลีกในเดือนกันยายนเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นเพียง
ครับผม
สอง อ่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกันเดือนต่อเดือนนะครับ ชะลอลงจากเดือนก่อนนะครับ ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ อ่า ร่วงลงสู่ แปดสิบแปดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ ระดับ ระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หลาย หลายเดือนเลยนะครับ สะท้อนถึงภาคครัวเรือนเนี่ยกังวลถึง อ่า รายได้นะครับ แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจนะฮะ ตามคำกล่าวของหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ซี บี นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจัยทั้งหมดนะครับ ก็กดดันทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวหรือว่าอ่อนค่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขณะที่ตลาดเนี่ยก็ประเมินว่าเฟดนั้นอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับ ในเดือนหน้านั่นเองนะครับ
ครับผมส่วนค่าเงินปอนด์นะครับก็มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับโดยดันคู่เงิน จี ยู เนี่ยขึ้นสู่ระดับที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งแปด
อ่า
นะครับก่อนที่ปิดที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง เนาะโดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์เป็นหลักนะครับแม้เศรษฐกิจในอังกฤษเองก็ยังตึงตัวอยู่โดยนักลงทุนก็กำลังจับตางบประมาณฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่นายกรัฐมนตรีเรเชล รีฟนะครับจะประกาศในวันนี้ซึ่งคาดว่าเธอเนี่ยจะต้องจัดหาเงินหลายหมื่นล้านปอนด์เลยนะครับเพื่อรักษาวินัยทางการคลัง
อ่า อืม
และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับความไม่แน่นอนการคลังก็ยังเป็นแรงกดดันในระยะกลางเช่นเดียวกันนะครับแต่กระแสเงินช่วงนี้ก็ยังเอียงเข้าหาเงินปอนด์เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ารุนแรงกว่า
ใช่นะครับ ซึ่งแรงหนุนเพิ่มเติมเนี่ยก็มาจากบรรยากาศของเฟดด้วยนะครับ ที่ ส่งสัญญาณผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ เช่นคุณวิลเลียมแล้วก็คุณวอลเลอร์นะครับทำให้ตลาดเนี่ยลดน้ำหนักนะครับความเสี่ยงของสหรัฐไปมากอยู่พอสมควรนะครับทำให้อ่าส่งผลทำให้
อืม
คู่เงินอย่าง จี ยู เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นในระยะสั้นๆนี้นะครับผม
ครับผมส่วนยูโรก็มีการแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดีดกลับสู่ระดับสูงสุดในรอบ ห้า วันเลยนะครับ โดยซื้อขายบริเวณประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหก นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยการฟื้นตัวครั้งนี้นะครับ สะท้อนแรงซื้อกลับเข้าสู่ฝั่งยุโรปเนาะ หลังตลาดมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น
อานะครับ
ทั้งในด้านเงินเฟ้อที่ค่อยๆผ่อนลง แล้วก็สัญญาณนโยบายของ อี ซี บี นะครับ ที่ยังชัดเจนแล้วก็คาดการณ์ได้
นะครับ
อ่า
ถึงภาพรวมนะครับอย่างที่พี่เอ็มพูดไปจะเริ่มมีการฟื้นตัวกลับมาดีนะครับแต่ว่าสภาวะของตลาดโลกเนี่ยยังมีความผันผวนอยู่นะครับแต่ว่าอ่ารวมไปถึงยูโรเนี่ยก็ได้รับแรงสนับสนุนจากมุมมองที่ว่ายุโรปเนี่ยกำลังค่อยๆฟื้นตัวมาด้วยนะครับในหลายภาคส่วนเลยนะครับส่วนขณะนี้นะครับปัจจัยที่จะหนุนทำให้ยูโรนั้นอ่อนอ่าเขาเรียกว่าแข็งค่าขึ้นเนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับทำให้กระแสเงินเนี่ยยังคงไหลเวียนเข้าสู่เงินสกุลยุโรปบางส่วนนะครับ
ครับผม อืม อ่า ซึ่งในภาพรวมเนี่ยยูโรก็ยังเคลื่อนไหวในทิศทางบวก โดยมีแรงซื้อจากพื้นฐานยุโรปที่คอยพยุงโมเมนตัมให้ยืนในกรอบได้อย่างต่อเนื่อง
อา
นะครับ ส่วนเงินเยนนะครับก็มีการแข็งค่าขึ้น โดยคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็ลดมาที่บริเวณ หนึ่งห้าหก หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ
ใช่ นะครับ
ปรับตัวลงเกือบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังตลาดตอบสนองต่อสัญญาณแทรกแซงของกระทรวงการคลังญี่ปุ่น แล้วก็ความผันผวนของค่าเงินที่ขึ้นเคลื่อนตัวเร็วผิดปกติในตลาดโตเกียว โดยแรงหนุนสำคัญเนี่ยมาจากถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีคลัง คาตายามะนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นหลายรายเลยที่ออกมาเตือนซ้ำถึงความไม่สบายใจกับการอ่อนค่าของเงินเยนพร้อมย้ำว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
พร้อมดำเนินการทันทีนะครับ หากความผันผวนรุนแรงเกินไปทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาซื้อเงินเยนเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
นะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าเงินเยนเนี่ยจะมีการฟื้นตัวในระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าความไม่แน่นอนทางด้านการคลังแล้วก็อ่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของอ่านายกคนใหม่เนาะ
อืม อ่า
ทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ เนี่ยจะน่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ในส่วนต่างนะครับของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังพอช่วยหนุนทำให้เงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นได้นะครับ
ครับผม ส่วนดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับก็ อ่อนค่าลงนะครับในคู่เงิน เอ ยู เนาะก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ห้า นะครับลดลงประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง สอง วัน โดยแรงกดดันเนี่ยหลักมาจากความระมัดระวังของนักลงทุนก่อนการประกาศ ซี พี ไอ
อา
โดยแรงกดดันหลักเนี่ยมาจากความระมัดระวังของนักลงทุนก่อนการประกาศ ซี พี ไอ ของออสเตรเลียนะครับในวันนี้
อืมนะฮะ
ซึ่งตลาดจับตาเป็นพิเศษเลยในหมวดที่อยู่อาศัยแล้วก็บริการเพื่อประเมินทิศทางนโยบายของ อาร์ บี เอ ครับแม้ว่าราคาเนี่ยอ่อนตัวลงแต่โมเมนตัมขาลงก็ยังถูกจำกัดอยู่เนาะเนื่องจากบรรยากาศตลาดเนี่ยยังคงสนับสนุน ค่าเงินเสี่ยงนะครับบางส่วนขณะเดียวกันนักลงทุนก็รอดูข้อมูล
อืม
ซี พี ไอ ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางในระยะสั้นนะครับว่าจะช่วยประคองดอลลาร์ออสเตรเลียหรือเพิ่มแรงกดดันทำให้สกุลเงินนี้เนี่ยอ่อนค่าต่อไปหรือไม่
ถูกต้องนะครับ
นะครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมด
อืม
ที่เราได้รวบรวมมาเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างอ่ะมาดูข่าวในตารางกันนะครับก็เริ่มกันที่เวลา
ใช่ครับ ครับผม
เจ็ดโมงครึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ
ใช่
ซี พี ไอ นะครับก็ออกมา
อา
ดีขึ้น
ถูกต้องนะครับ
เนาะ
ดีเกิน
เออ
อ่า ดีกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ
ใช่
ซึ่ง อ่า ถ้าเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่แบบนี้เนี่ย ก็คาดว่าตัว อาร์ บี เอ เนี่ยอาจจะยังคงดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับ ใน ในช่วงของวันนี้เนาะ
ครับผม
ซึ่งก็อาจจะช่วยหนุนทำให้ตัวดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นๆนะครับ
อืมแล้วก็
แล้วก็ อ่า เวลา แปดโมงเช้านะครับเวลาต่อมาเลยก็คือการประชุมดอกเบี้ยนะครับของอาร์
อ่า ครับผม
บี เอ็น ซี นะครับ ก็ อ่า มีการคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้า basis point ซึ่งก็ลดดอกเบี้ยตามที่คาดการณ์เอาไว้จริงๆนะครับ
ครับผมส่วนต่อมานะครับก็ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง
อา นะฮะ
อ่า
จะเป็น อ่า ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ งบประมาณนะครับ
อืม
ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิ อ่า ฤดูใบไม้ผลินะ ของ อ่า ไม่ใช่ฤดูใบไม้ผลิ
ไม่ใช่
ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ
เออ
เออ นะครับ ของอังกฤษนะครับผม
ครับผม
อ่า อันนี้ก็
ก็ต้องมาติดตามดู
อันนี้เป็นรายงานเนาะ อันนี้ก็ต้องไปรอติดตามดูว่าเนื้อข่าวหรือว่าเนื้อหาใน
อืม
ใน อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผมก็แล้วก็ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็ Unemployment Claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐนะครับก็
อา ครับผม
คาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ถ้าออกมาเป็นแบบนี้ก็อาจจะกดดันดอลลาร์อีก
เออ
เนาะ
นะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะโดนกดดันอีกแล้ว
อืม ใช่
อะไรก็ไม่รู้
คือตอนนี้เนี่ยอ่าแล้วก็ต้องมารอแล้วก็มี Core Durable Goods
ใช่นะครับหรือว่าสินค้าคงทนนั่นเองนะเออ
ด้วย ครับผม
อันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะทรงๆอยู่ที่เดิมนะ Core Durable Goods เนี่ยอืม
อืม
อันนี้ต้องมาติดตามดูนะว่าตัวเลขจริงอาจจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมของดอลลาร์หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็
เริ่ม
อ่อนค่าลง
เออ เริ่มแกว่งๆนะ
เออก็ต้องมารอดูเพราะตอนแรกปุ๊บอย่างเมื่อวานเนี่ยเอออย่างที่มาปุ๊บคาดการณ์เฮ้ย
น่าจะลงต่ออะนะครับ
เออแต่แบบโอ้โฮไปมีการปรับตัวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่เงินต่างๆเนี่ย
เออ ใช่นะครับ
แต่ถ้าเราไปดูในการวางแผนเนี่ยจะแบบเห็นว่า
เฮ้ยมันมัน
เฮ้ย
มัน มันมาจากอะไรวะเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วก็ในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับก็จะมีคุณลากาดมา
คุณ Lagarde นะครับ
เนาะ
นะก็น่าจะหมดแล้วของ
อืม
อ่า วันพุธนะครับข่าวในตาราง
ครับผม นี้เราไปดูการวางแผนกันเลยว่าวันนี้จะทำอย่างไรได้บ้าง
ครับผม
ครับมาเริ่มกันที่คู่เงินแรกนะครับอย่างคู่เงิน อี ยู
อา
ก็อันนี้ก็แผนตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ
ใช่นะครับ
ก็เออตอนแรกเมื่อวานนี้เป็นเมื่อวานนี้วันอังคารแล้วก็
ใช่
คิดว่าเอ้ยยังพอ
ใช้โซนเก่าได้อยู่
ใช้ใช้โซนเก่าได้เอ้ยพอที่อ่ะมาแตะนิดนึงแล้วก็ลงมาเอ้ยไป
เออเริ่ม เริ่มใจชื้นนะ เออ อย่างน้อยก็ใช้ได้นะครับ
<laughs> อันนี้นี่
พอเปิดตลาดของอเมริกาไปนะครับ
โดนเอส แอล นะ <chuckles>
ก็มีการปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับเนื่องจาก
อ่า
อ่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยโดนเทขายนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีแค่รอลุ้นว่าจะโดน จะโดน เอส แอล หรือเปล่านะครับ
อืม ก็ไม่แน่นะครับว่าจะโดน เอส แอล ไหม
อา
แต่ตอนเนี้ยโมเมนตัมอย่างที่เราบอกว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย เราแวะมาดู ดี เอ็กซ์ วาย
เออนี่เลยนะครับ
โอ้ ก็เขาเบรกจากกรอบนี้ไปแล้ว ก็อาจจะ
น่าจะลงต่อได้นะครับ
เออ น่าจะลงต่อได้
อืม
โอ้แต่ก็
แต่ โอ้โฮ ลงมาข้างล่างรับก็ไกลอยู่นะ
ก็ถ้า ถ้า เก้าจุดสาม เนี่ย ประมาณนี้ พอถูๆได้ไทย
อานะครับ
ก็ไม่น่าจะ งั้นเดี๋ยวเราจะมา follow กันครับ ก็ถ้าราคามีการกลับเข้ามาในโซนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา buy limit กัน แล้วก็ใครที่แผนเมื่อวานไปก็อาจจะพิจารณาปิดออเดอร์ก่อนนะครับ
ใช่นะครับ
อืม
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขาดทุนมากนักนะครับ ราคายังไม่ได้วิ่งไปไกลมากเท่าไรนะครับ
ก็ถ้ากลับมาในโซนนี้เดี๋ยวเราจะมา buy limit กัน
อา
นะครับ แล้วก็ เอส แอล เนี่ยที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าสองจุดห้าสองศูนย์ ครับ ที พี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหนึ่งสาม นะครับ ที พี ที่สอง ถ้ามีแรงซื้อเยอะๆเนี่ยอาจจะไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งหกห้าหนึ่ง
เป็นไปได้นะครับสำหรับตัว
นะครับ
อี ยู เนาะ
อืม
นะครับ
นี่มาดู จี ยู กันบ้างนี่
จี ยูนี่ไปแล้วนะครับ
โอ้โหจี
ไปเกอไปเลยนะครับ
ยูเนี่ย อ่า
ตอนนี้ก็ทดสอบตรงเส้น Trend Line อยู่นะครับว่าจะเบรกไปได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ ครับสำหรับ อี ยู ก็เข้ามาในโซนนี้เนาะ ก็อาจจะไปต่อได้
อืม นะครับ
นะครับ หรืออาจจะให้เขาเบรกไปแล้วก็ย่อ buy ครับ หรือโซนนี้ก็น่าสนใจ
อืม นะครับ อา นะครับ
นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า นะครับถึง
อา
หนึ่งจุดสามสาม
ใช่
เนาะ
นะครับ
ถ้าหากว่าราคากลับมา กลับมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไปแล้วเหรอ?
เออ ใช่เลย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเพื่อน
อาจจะ ตอืมอะ
ถ้าถ้า ถ้ากลับมาเนี่ย เขาอาจจะกลับมาแล้ว
เออ เรา อ เราอาจจะตกรถไปแล้วก็ได้นะครับ
เออ
ถ้ารออีกทีก็คือรอเขาเบรกไปเลย
อืม ก็น่าจะมีประมาณสองแผนเนี่ย ถ้ากลับมาจริงๆก็รอโซนนี้ หรืออาจจะรอให้เขาเบรกก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเบรกตอนไหน
ใช่
เนาะ อันนี้ก็เผื่อไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาแผนนี้ก่อนละกัน ลบไปก่อนเนาะ
อืม นะครับ
ต้องบอกนะว่า ก็ไม่ ไม่คิดเหมือนกันว่า เออดอลลาร์
เขาจะสวิงกลับมาขนาดนี้นะ
จะ จะหนักขนาดนี้
<chuckles> ดอลลาร์ตอนแรกไป ร้อย แล้วนะ กลับมาเก้าสิบเก้า
เออ
ใหม่อีก โอ้
อืม เบรกไม่ได้เนาะ
เบรกไม่ได้นะครับ
เออ มาตอนที่ ยู เจ
ครับผม
อ่า ยู เจ ก็อย่างเมื่อวานให้ไปสองโซนนะครับโซนนี้แล้วก็โซนนี้นะครับ
อา
ต้องมารอดูกันว่าโซนเนี้ยจะรับไว้อยู่ไหมครับ
จะรับไหวหรือเปล่า
อันนี้บอกไปก่อนเลยปึ๊บโซนนี้ก็ยังใช้โซนเดิมนะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหกแปด
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ประมาณนี้ เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสองแปด นะครับ ที พี เดี๋ยว ที พี เนี่ยเรามา ทีพี
ใช่
หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที
อานะครับ
พีสองก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด
อืม
ประมาณนี้ ก็ถ้า ถ้า ถ้าได้โซนนี้แล้วก็ ที พี แถวๆนี้ก็ค่อนข้างโอเค
ใช่ นะครับ
ตอนที่ ยู แ <laughs>
โอ้โฮ ไปแล้วนะครับ
อ่า อย่าง อย่าง อย่างเมื่อวานนี้ เออ ผมบอกว่า เอ้ย จริงๆก็ไม่ ไม่อยากนะ ไม่ ไม่เอาแต่ก็รอให้เขาเบรกไปอันนี้
เออถ้าเราบอล เราเบรก เราเบรกได้นะครับ
อืม อันนี้รอ รอเบรก แต่นี้ไม่เบรก สาม สอง หนึ่ง อันนี้รอเบรก แต่อันนี้ไม่เบรก
อืม
นะครับ ก็มีการปรับตัวลงมานะครับ คาดว่าน่าจะมาในโซนนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมาในโซนนี้นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่ ไอ้เหี้ย เอ้ย คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะมาที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์หก นะครับ ถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์สี่
อา
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา buy limit กันนะครับ แล้วก็ เอส แอล เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ที พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสอง
ใช่นะครับ
ประมาณนี้เนาะสักพักเป็นไง
วาง ร่วงต่อนะครับ
นี่ลงมานี่ หนึ่งจุดสามเก้าเจ็ด
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือ
<laughs>
มันไม่ค่อยตามแผนเท่าไรนะเออ
เออ
ก็ต้องดูกันวันต่อวันดีกว่านะครับบางที หรือว่ารอดูตามตลาดที่เขาเปิดแบบพวกอเมริกา อะไรเงี้ย ดูว่าเขาจะแบบ <chuckles> เขาจะยังไงนะ ช่วงนี้ก็เดาใจเขายากอยู่
โอเค
นะ น่าสนใจแล้วกันนะครับ
ครับ ตีโซนเนี่ยอย่างนี้เลย ปึ๊บ
โอ้โฮ
<laughs>
ลงมาเท่าไรเราก็รับเท่านั้นแหละ <chuckles> นะครับ สำหรับตัวยูฟรังก็ราคายังคงทรง ๆ อยู่นะแถว
โอ้
ๆ ศูนย์จุดแปดศูนย์แปด อะ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้า ประมาณนี้นะครับ
ดูฟังเนี่ยเกือบ ที พี นะ นิดนึง
เกือบแล้ว
เออ แต่ก็ไม่แล้วก็ร่วงลงมานะครับ ก็คาดว่าน่าจะ
อา นะฮะ แนวรับก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์สาม นะครับ
อืม
แนวต้านอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่งศูนย์ นะฮะ เล่นกันอยู่ในกรอบไปก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
แต่ถ้าเบรกไปทางใดทางหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมา follow กันอีกทีนะครับ
ครับ เอ ยู ล่ะ
เอ ยู
อ่า
เบรกไปแล้วนะฮะ
เอยูนี่ เมื่อวานนี้ ก็บอกว่ายังไม่เข้า เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะ
อา
sideway นะตอนแรก
อืม
เออ มีก็ที่บอกไปอย่างเมื่อวานบอกมีแท่งเนี้ย เออ มันจะมีแท่งเดียวที่มา แล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยครับสำหรับ เอ ยู ก็อาจจะรอย่อ ย่อแล้วก็ buy นะสำหรับ เอ ยู
เอ็น ยู นะฮะ ก็หลังจากที่ลดดอกเบี้ยไปนะครับปกติแล้วมันควรจะอ่อนเนาะแต่ว่า
อืม ครับ
<chuckles> อันนี้เบรกไปเลยนะครับไม่รู้ไปแท่งไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อืม ก็แต่ก็มาถึง
ใช่นะครับ
ที่ศูนย์จุดห้าหกเก้า นะครับ ก็เป็นต้านเนาะ ก็ยังไม่ผ่านไปนะครับ
อา
เดี๋ยวเราจะมารอดูท่าทีและการสำหรับใครที่เทรดคู่เงินนี้
ครับผม
ก็สำหรับเราเนี่ยจะทำมือก่อนเนาะ เพราะว่าน่าจะ
ม
ตกละ
ไม่รู้จะหาเข้ายังไงเลยนะครับ
เออ ปุ๊บ ถ้าเข้าอย่างนี้ปุ๊บอาจจะร่วง
เออ
ถ้า ถ้าเซลตรงนี้ก็อาจจะไปต่อ <laughs>
อา ใช่นะครับ
นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ส่วน ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย
รอลุ้นแล้วกัน
ก็ยัง ลงต่อเนื่อง
เออ นะครับ รอลุ้นว่า เก้าสิบเก้าจุดสี่ ถึง เก้าสิบเก้าจุดสาม เนี่ย
อืม
จะเขาจะรับไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ารับไหวเนี่ยโอกาสที่จะเด้งกลับไปก็ ก็ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับแผนการเทรดของเรานะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ Keep an Eye Forex เนี่ยจะมีแผนอะไรนะครับ หรือว่าแผน เอ่อ หรือว่าข่าวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามเราได้นะครับ วันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด